อ่า
Hello, this is Eastwood, Thomas Eastwood. If you're hearing this, welcome to the beta test of Andy's Apple Farm.
เดี๋ยวคือซับ ให้
As a beta tester, your goal is to find bugs and glitches and report them to me. I am fully aware the game is not finished. However, I will update the game as time goes on. Thank you, beta tester.
เออ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่ในเกม Andy Apple Farm ชื่อมันก็ตรงตัวเลยเนาะ เป็นเกมสไตล์แบบ VHS tape ก็คือเทปแบบเก่าๆ แล้วมันก็จะซ่าๆอะไรนี้
Hi, I'm Andy the Apple. Welcome to my apple farm. To move around, just press the arrow keys on your keyboard. You can talk with others by pressing the space bar.
ไม่ชอบ อะไรแบบนี้เลย
Let's go see how everyone is doing today.
เฮีย เออ วาร์ปหายเฉย เกลียดการโหลดแล้วเป็นจอดำอะ คิดดีไม่ได้เดี๋ยวว่ามันจะมีอะไรเด้งขึ้นมา อ๋อเดินไม่ได้ โอเค มันให้อารมณ์เหมือน Five Nights at Freddy's แบบมินิเกมอะ แบบเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็เดิน ควบคุมตัวละครแล้วก็เดิน ใครเอ่ย ฮัลโหล
Hey fellas, what's up?
โอ้
Oh, hi, Andy. We're just having a picnic.
Hi Andy.
Care to join us?
Of course I would. Why, hello, Andy.
Hi, Andy.
เออ
Hiya, Felix, Melody, Margaret, Klaus. So what are you all up to today? Oh, we're just eating right now. Care for an apple?
แต่ก็แค่กินกันอยู่นะ
Hey, after we eat, we should play some games. Hey, Andy, do you want to play with us?
Of course I would.
แน่นอนฉันอยาก
Perfect. Each of us has a bonus sticker. Collect all of our bonus stickers and we'll give you a prize.
Oh wow, what's the prize?
เกลียดการจังหวะที่มันเงียบ
That would break the surprise, would it not?
แบบเป็นบทสนทนาที่ไม่ต่อ เนื่องกันแล้ว
Oh yeah, I guess you are.
มันเงียบไปช่วงหนึ่ง
It's the key to your house.
กุญแจบ้านกู
You took the key to my house?
<laughs> Yeah, we did.
But why would you?
But you gotta get all the bonus stickers to get it back.
อ๋อ อ๋ออ๋อ
Get all the bonus stickers to get it back.
Yeah, don't fret. This'll be fun.
<laughs> Well, if you guys say so, let's play some games.
เพื่อนบ้านพ่อมึงอะขโมยกุญแจบ้านเพื่อนไป มึงบ้าปะ มึงเป็นเพื่อนภาษาอะไรดิอีเวนนี่ไม่เรียกเพื่อนเลยไอสัตว์ กดคุยกดตัวไหน กดตัวไหนอี อ๋อคุยไม่ได้ช่างแม่งไม่คุยกับมึงละ มันคือกูต้องเล่นแบบมินิเกมใช่ไหม
Hi, Andy. Do you want to play a song with me?
อือหือจอมันแตก ตัว Y สำหรับใช่ ตัว N สำหรับไม่ใช่ ไม่เอา
Awesome! Just let me grab that guitar and we'll play.
โอเค ห้ามกดพลาดไม่งั้นจะแพ้ทันที ตึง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 ฉันขอโทษด้วยทุกคน อยู่ๆก็มีคนส่งข้อความมารัวๆเล่น Friday Night แล้วอันนี้คือจิบจิบไปเลยคุณเธอ โอเค โอเค ให้พ่อมึงเล่นนะ ถ้ามึงจะเล่นอย่างนี้ไอ้เหี้ย อย่า jump scare กูนี่สัตว์ The hell เกิดอะไรขึ้นนี่ อยู่ๆก็มาอยู่อีก map หนึ่ง ดูข้างใน อิซาเบล เกิดอะไรขึ้น มันแค่ดูไม่เหมือนเดิมอะ มันรู้สึกไม่เหมือนเดิมเวลาไม่มีพวกเขา ไม่ มันไม่ใช่ความผิดของเธอนะ ไม่ ฉันรู้ นั่นแหละความผิดของฉันทั้งหมด ทุกๆอย่างมันคือความผิดของฉันเอง ไม่ ไม่ เบลล่า มันแค่ ฉันคือเหตุผลที่คุณพ่อออกไป ฉันคือเหตุผลที่ลูอิสไม่ยอมกลับมา นั่นคือเหตุผลที่ครอบครัวนี้มันกลับมาเหมือนกันเหมือนเดิม เอ้ยไม่ใช่ ฉันแค่ต้องการครอบครัวเดิมกลับมา แต่ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็ควบคุมอะไรไม่ได้แล้ว ฉันขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆ หรือว่าเรากับเพื่อนๆ คือตัวละครที่ตายไปแล้ว ว้าว ไม่น่าใช่เพื่อนนะกูคนเดียวมากกว่าที่จะตายห่าแล้วอะหรือว่าเราหลอนไปเอง บ้านนี้ไม่มีอะไรเลย อ้าหูกู กลัวแล้วกูกลัวแล้ว
Oh wow, you're good at playing the guitar. Here's a bonus sticker for all your hard work.
รู้สึกอยากร้องไห้ไว้สัตว์ อารมณ์เหมือนคุณแม่พาไปหาหมอแล้วมึงกลัวชิบหายแล้วจากนั้นก็แบบได้ลูกอมหลังจากที่หมอแบบผ่าตัดเสร็จอะแบบมึงร้องแทบตาย <laughs> แล้วจากนั้นหมอก็แบบ อ่ะเก่งมากเด็กดีนี่ลูกอมข่วยแตกตอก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 แตกอะตัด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 ตาตาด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 าตอกแตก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 
Hey dude, how's it going? You wanna play a fishing game?
เอ้ยเป็นไงบ้าง เพื่อน อยากเล่นเกมตกปลาไหมเพื่อน เสียงมันกวนตีน
Yeah, that's more like it.
บ้าง
Let's play.
โอเค อ๋อกด spacebar เพื่อหย่อน
Hey, good job. You caught a fish.
เออดีมากเพื่อนได้จับปลาได้แล้ว
Oh, that's a boot. That's not a fish.
กูได้ ปลาแล้ว
Better luck next time.
กูได้ปลา แล้ว
Hey dude, how's it going? You wanna play a fishing game?
เออ
Yeah, that's more like it. Let's play.
Let's play หยิบมาสิเฮ้ย ถ้าตกปลามันง่าย เหมือนในเกมก็ดีสิ
Hey, good job. You caught a fish. Oh, that's a boot. That's not a fish. Better luck next time.
อีตะขอ มันกระดึก
Hey dude, how's it going?
กระดึกกระดึกมัน ตกยากเหลือ
You wanna play a fishing game?
เกิน คือถ้าเกิดแบบเราย่อนเบ็ดลงไปเรา ต้องกด
Yeah, that's more like it.
spacebar แต่ว่า spacebar มันจะแบบอัตโนมัติเด้งขึ้นไปเลยไง
Let's play.
เนี่ย ขยับยากเหลือเกิน
Hey, good job. You caught a fish.
เนี่ยอันเนี้ยเราต้องแบบหนีไม่ให้มันโดนรองเท้า
Oh, that's a boot.
โอ้ยมันเกี่ยวรองเท้า
That's not a fish. Better luck next time.
อยากที่ พายเลย
Hey dude, how's it going? You wanna play a fishing game?
Yeah, that's more like it. Let's play.
เดี๋ยวสกิปตรงนี้ไปแล้วกัน น่าจะวนอยู่อีกนาน
Hey, good job. You caught a fish.
เอาวะอีดอกเอาวะ
Hey, good job. You caught a fish.
กูไม่แคร์ความหลอนและอีดอกกูนั่งตกปลามาโคตรนาน อะไร ศพในแม่น้ำ แล้วเราก็มีอาการหลอน ตัวกูหรือเปล่า ตัวกูจมน้ำตายหรือเปล่า โอ้กู
A search is underway for a child who fell off a rowboat and never resurfaced Thursday evening. According to the Pumpkin County Sheriff's Office, deputies responded to the scene yesterday, October 14th. The victim, a 10-year-old male, and his sister fell off a rowboat late at night.
โอ้
The girl returned home safely, however, the young boy has not been found as of yet, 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 yet.
อย่า มองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์ อย่ามองตาได้ไหม
Hey, good job, man. Here's a bonus sticker just for you. Take it.
เมื่อกี้เรามีเพื่อนอยู่กี่คนนะอีดอกเยอะ โอ้ยเลย เล่นแล้วกูโมโหเลยอีเกมตกปลาอีเวนตะขอกวนตีนเหลือเกิน เราต้องไปทางไหนต่อนี่ ลงมาข้างล่างหรือเปล่า ไปไม่ได้ นี่ไง
Hey, Andy, I was picking up fruits but dropped them all. Can you help me sort them into the right baskets?
โอเค เออกดตัวไว้
Thank you so much, Andy. I really appreciate your help.
อ่าฮะ
Yeah, just like that.
เออกูหยิบอะไรอยู่วะ เชอรี่ อ๋อ แยกผลไม้ คืองานแค่นี้มึงทำเองไม่ได้ ต้องให้กูทำให้ โอเค <laughs> หนูเปล่าทำอะไรนะ อุ้ย ให้กูแยกผลไม้สิ
Yeah, just like that.
ทำไมล่ะกูแยกผิดนิดนึงเหรอ ก็ดูมันกระตุกดีดอก ตึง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  ตึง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  jump scare มากูจะไม่แปลกใจเลยกีดนตรีแบบเนี้ย โอ้สงสัยเมื่อกี้หยิบผิด ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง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  jump scare เตรียมพร้อม3 2 1
Thank you so much for helping me out, Andy. For all your help, I'll lend you my bonus sticker.
Jump scare จะมาไหมนั่นไงดอกกูว่าแล้วขนลุกเลย ให้สติกเกอร์กูดีๆก็ไม่ได้พวกเหี้ยนี่ เธอทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นแหละ เธอได้แคร์กับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างไหมฮะ เนอะนี่เธอล้อเล่นใช่ไหม นี่คุณล้อเล่นใช่ไหม มันไม่ใช่ความผิดของเธอนะที่อุบัติเหตุมันเกิดขึ้น มันควบคุมอะไรไม่ได้ใช่ แต่ว่าเธอน่ะถูก เธออยู่ตรงนั้น แล้วทำไมเธอไม่คิดจะช่วยเขาล่ะ เธอกลัวโทมัส เธอจะโทษที่เธอเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะ ทำไมไม่ล่ะ หุบปาก หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันจะไม่ให้เธอ ฉันจะไม่ให้คุณโยนความผิดทุกอย่างไปให้ที่เธอหรอกนะ ออกไป ได้โปรดออกไป โทมัส อันนี้น่าจะผู้หญิงที่อยู่กับผู้หญิงคนเมื่อกี้ปะ ไปที่บาร์ไปหาอะไรดื่มซะ นายเก่งเรื่องนั้นนี่ ขอบคุณค่ะที่หมด demo แต่คือให้กูออกจากเกมเลยกูก็ตกใจเด้อ มันจบ demo พอดีมันเป็น demo สั้นๆ ก็ไม่สั้นนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย